หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาลอกพันธุ์หญ้า คึดฮอดพี่ฮอดน้องหลาย ก็เลยเทิงลอกเทิงเฮ็ดเทิงบอกพี่บอกน้องทางใกล้ทางไกลรอเบิ่งแหน่เด้อจ้า มาลอกพันธุ์หญ้าซอยแหน่ มื้อนี้เขาสั่งได้ สั่ง 2-3 พันนี่ล่ะ เอาส่ำแฮงเจ้าของ สิร้องเพลงให้ฟังเด้อมื้อนี้ อยากร้องเพลง เพลงหยังฮะ ได้รักก็พอ ไม่ขอ <laughs> ไม่ขออะไรตอบแทน โอ้ย ได้ฮักก็พอดอกชาตินี้ <laughs> จักเพลงหยังคิดบ่ออก ใจมันคิดได้แต่ส่ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย แนวมื้อหน้าสิให้เนื้อหาสาระมาดีๆ ฟ้าวเฮ็ดก่อนลูกน้องสิด่า <laughs> ลูกน้องสิฮ้าย หัวหน้ามีแต่เล่นกับเล่นบ่ไหว ส่ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาสั้นๆ ส่ำนี่ล่ะ มันจั่งคิดฮอดกัน ยาวหลายมันยาวโพด มันจั่งสิบ่ได้ อันนี้